สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันในเกม Ragnarok X นะครับวันนี้เป็น อี พี พิเศษหน่อย ซึ่งมีข่าวล่าสุดที่ตัวเกมเพิ่งประกาศออกมา นั่นก็คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่จะมาพร้อมกับ patch class สามในวันที่ สามสิบ มีนาที่จะมาถึงนี้นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเพิ่งประกาศเมื่อตอนหนึ่งทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเอง แล้วตอนนี้ผมอัดเนี่ยประมาณสองทุ่มเนาะตัวเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั้นมีชื่อว่า Aldebaran ครับเซิร์ฟ Aldebaran เนี่ยเป็นเซิร์ฟย่อยในโซนวาคิลี่นะครับผมมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะในการเปิดเซิร์ฟใหม่ในโซนเดิมเนี่ยเราจะมาพูดถึงข้อดีก่อน ข้อดีก็คือมันจะทำให้ตลาดในโซนวาคิลี่เนี่ยคึกคักเหมือนเดิม แล้วก็การที่จะหาของมาพัฒนาตัวละครหรืออะไรเงี้ยจะไม่ต้องแย่งกันละ เพราะว่าของในตลาดมันมีเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเกิดสมมติมีสุลต่านมาลงเซิร์ฟนี้จริงๆอ่ะเราอาจจะเห็นตัวละครที่แบบว่าเล่นไปแค่ สอง สัปดาห์เลเวลแค่ สี่สิบ แต่ damage เป็นแสนแล้ว ของทุกอย่างในตลาดมันมีพร้อมอ่ะไม่ว่าจะเป็นของประมูลของที่ใช้ในการอัปเกรดตีบวกออฟแมวมีหมดละ ไม่ต้องขุดไม่ต้องหาไม่ต้อง pre-order ไม่ต้องแย่งกันซื้อ โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันในวันพุธที่ สามสิบ นะครับ ส่วนเรื่องของเวลาในการเปิดนี้ผมยังไม่แน่ใจเนาะแต่ได้ข่าวแว่วๆมาว่าเขาจะเปิดเซิร์ฟใหม่ให้เล่นตอน เก้าโมงนะครับผม ก็มาลองลุ้นกันดูว่าการอัปเดต patch ใหญ่ขนาดนี้จะใช้เวลาอัปเดตกี่ชั่วโมง แล้วก็จะมีบั๊กขนาดไหนนะครับ วันนี้ไปก่อนสั้นๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย